ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูพ่วงใหม่แล้วก็พาคุณผู้ชมไปขนส่งวัวนะครับวันนี้ครับเราจะขนส่งวัวนะครับแล้วกันนะผม ไปที่ฟาร์มวัวแล้วกันนะครับวัวเถื่อนนะครับผม ไปดูได้เลยครับผม วัวเถื่อนนะวัวเถื่อนอันนี้ก็จะเป็นฟาร์มแกะนะแต่ว่าแกะยังไม่มาส่งนะครับเดี๋ยวทยอยส่งให้แล้วกันนะผม เดี๋ยวจะส่งฟาร์มแกะเดี๋ยวทยอยส่งให้นะครับลูกค้าครับใจเย็นๆนะครับผมแต่ว่าวันนี้ลองมาดูพ่วงใหม่กันแล้วกันนะครับนี่ครับผม มันคือพ่วงที่แบบว่าพ่วงต่อพ่วง พ่วงต่อพ่วง เอ๊ะเอ๋มาจากไหนเอ๋ผม งงป่ะเอ๊ะ มัน เราสามารถที่จะเอาพ่วงนี้ต่อเปล่าๆก็ได้หรือว่าจะเอาพ่วงนี้มาต่อ แล้วก็ต่อก็ได้ใช่ไหม งงว่ะ เดี๋ยวลองดูนะมันคือพ่วงที่ค่อนข้างที่จะแปลกประหลาดเหมือนกันนะครับ เราก็ไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับคุณผู้ชม สีแดงสดใสเลยแล้วกันนะครับมาสีแดงก็สีแดงมา สีแดงก็สีแดงนะครับคุณผู้ชมครับมา อันนี้ก็มีปิดเดี๋ยววันนี้ ก็มีปิดเปิดด้วยนะครับ วันนี้ผมจะส่งวัวแล้วกันนะครับลักลอบส่งวัวเถื่อนเอ้ยไม่ใช่ โอ้มันส่งวัวเถื่อนอะไรแล้ว บัดโถเอ้ย ซื้อมา รถเราที่เราจะใช้เป็นเจ้าคุณปู่แล้วกันนะครับสำหรับในวิดีโอนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชม คุณปู่ขอแรงๆเลยแล้วกันนะปู่นะ <laughs> ขอแรงๆเลยละกันนะปู่เนาะ ก็ขอได้ยักขอแรงๆเลยล่ะ กัน นะครับผม เอาเฮ้ย นี่มันแรงยังวะเนี่ย เห็นบีบูเลย โอ้จะก็แต่งอะไรบ้างเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห มันแต่งไปมันก็ บางอันมันก็ได้บางอันก็ไม่ได้เพราะว่ามัน คือมันเป็นมอดทับอ่ะคุณผู้ชมนะมันทับกันอยู่ดูถังไอ้นั่นดิ อันนี้เอามา อุ้ยแอร์เย็นจังวะหนาวชิบหายเลยคุณผู้ชมแป๊บนึงนะ หนาวจังวะ ประมาณนี้ เราก็จะ ทำการ เอาพ่วงนะมาต่อพ่วงนะโอ้โหนี่คือพ่วงวัวนะครับคุณผู้ชมเราสามารถต่อได้อีกนะครับนี่ครับเราสามารถต่อได้เรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวนะรู้สึกว่าจะต้องเอารถนี้มาต่อนี้ก่อนใช่ไหมผมก็รู้เหมือนกันป่ะ นะครับผม วันนี้เอาคุณปู่นะครับ วันนี้ไม่ได้เอาฮีโน่นะครับเอาคุณปู่แล้วกันนะครับ โอ้ อะไรวะ โอ้โหมันสามารถที่จะเอามาต่อกับอันนี้ได้นะครับโอ้โห พระเจ้า นี่มันวิเศษชัดๆนี่หว่า คือเราสามารถต่อได้เรื่อยๆเลยเหรอตามจริงเราสามารถซื้อพ่วงแบบนี้มา2อันแล้วก็ต่อพ่วงอันนี้อีกได้นะครับ เอาไหมคุณผู้ชม เราจะต่อพ่วงเราก็ต่อพ่วงเลยนะถ้าทำอย่างนั้นอ่ะเจน เดี๋ยวข้างนั้นผมแถมให้อีกสักอัน เราจะซื้อพ่วงอันนี้อีกนะครับ แล้วก็จะเอาพ่วงนั้นปิดท้ายนะครับคุณผู้ชม ลองดูนะ ลองดูนะ ผมจะทำให้ดูนะ โอ้โหเดี๋ยวมันไม่ได้หรอมันถอยยากมากเลย ขออนุญาตเอาพ่วงนี้มาขยับมาตรงนี้หน่อยแล้วกัน ขยับมานี่ แล้วก็ผมจะเอานี้ไปต่อนะครับ คือมันสามารถต่อได้แบบว่าโอ้โหยาวแบบยาวเหยียดเลยคุณผู้ชมยาวแบบยาวๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปส่งวัวแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะไปรับวัวที่ฟาร์มวัวนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปส่งวัวนะครับ เอ๊ะมันรับวัวได้หรือเปล่าเนี่ยได้ดิ วัวได้36ตัวเองพระเจ้าเอ้ยเรา โอ้โหแกะได้100กว่าตัวแล้วเราจะเอาอะไรไปเยอะจังวะมันได้36ตัวเองเนี่ย อ๋อไม่เป็นไรอ๋อ1พ่วงได้36ตัวอันนี้เราไปหลายๆพ่วงไง มา นี่ไงได้แล้วเห็นไหมมันจะต่อแบบนี้นะครับต่อแล้วก็ต่ออันนี้ก็ต่อแล้วอันนี้ปิดท้ายนะครับอันนี้ปิดท้ายนะ เห็นไหม สุดยอดอ่ะโอ้โห ชนกันไหมเนี่ยไม่ชนด้วยนะ โอ้แต่ประเด็นเลยคือ ถอยใครแม่งจะถอยได้วะ ผมถอยไม่ได้หรอกคุณผู้ชมอันนี้ที่เติมน้ำมันเหรอเนี่ยผมถอยไม่ได้หรอกผมว่านะ ผมว่าเราถอยไม่ได้หรอก ถอยยากมากนะ บอกไว้ก่อนละ แต่ก็จะลองดู ว้ายไม่ได้เลยไม่ได้เลยถอยไม่ได้เลย พระเจ้าช่วยกล้วยทอดกล้วยทอด นี่อันนี้เราต้องเอานี้มาปิดท้ายนะครับ คือเอาตรงเราสามารถต่อได้ไม่จำกัดนะครับไม่จำกัดเลยผมบอกได้เลยว่า ไม่จำกัด นี่เห็นไหมมันก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวพาออกมาข้างนอก ตอนนี้เราต่อ3พ่วงนะครับ ตอนนี้ผมต่ออยู่ที่3พ่วงแล้วกันนะครับดีครับโอ้โหพระเจ้าเอ้ย โอ้โห อุ้ยตอนนี้ผมต่ออยู่ที่3พ่วงนะคุณผู้ชมครับ เฮ้ยนี่มันสุดยอดจัดเลยว่ะ โอ้เพิ่งเคยเห็นอันนี้ปิดท้ายนะครับ โอ้โห3พ่วงเลยนะ เฮ้ยสุดจัดประหลัดบอกว่ะ เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงผมไปเยี่ยวก่อนแป๊บนึง อ๋อพูดเหมือน stream สดเลยบ้าเอ้ยมาผมบอกตรงๆนะคุณผู้ชมคือตอนนี้เนี่ยคือแบบว่า ร้อนมากๆนะครับเดือนกุมภานะครับร้อนแบบร้อนแสบเลยอ่ะคุณผู้ชม โอเคมา3พ่วงครับ3พ่วงครับวันนี้ เดี๋ยวนะผมปรับเวลาใหม่ก่อน รู้สึกว่ามันจะ เอาประมาณนี้แล้วกันผมก็ไม่รู้ว่าเอาเวลาไหนดี ไปเดี๋ยวเรา จะไปรับที่ฟาร์มวัวแล้วกันนะครับเอ้ยฟาร์มสัตว์ฟาร์มซื้อสัตว์อ่ะฟาร์มซื้อสัตว์นะครับผม ไป โอเคครับผม โอ้วันนี้มา3พ่วงครับคุณปู่ล่อ3พ่วงเลยว่ะ โอ้โหไปเลยครับไปเลย ปู่เอา3พ่วงเลยว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมยังไม่ได้เบรกเลยแม่งมึงโอ้โหผ่อนปุ๊บแม่งเบรกเลยอะ อะไรวะผ่อนปุ๊บรถหยุดเลยอะ ทางไหนวะเนี่ยเดี๋ยวพระเจ้า ทางไหนวะเดี๋ยวกันนะเราอยู่ส่วนไหนของโลกวะเนี่ยตอนนี้ คือเฮ้ยไม่ใช่ เราจะออกขวาตรงนี้แล้วกันนะครับ ออกขวาข้างหน้าแล้วกันนะครับ เราจะวนมันได้แล้วก็มาตรงนี้ อ้อมไปนู่นโอเค ไปเลยครับนี่คือฟาร์มคุณปู่แล้วกันนะครับเอ้ยไม่ใช่นี่คือ รถวัวรถขนสัตว์เคลื่อนที่แล้วกันนะผม นี่เลยนี่เลย อุ้ย โอ้พระเจ้าเอ้ยอันนี้มันเป็นพ่วงแบบพ่วงโรเบตอ่ะคุณผู้ชมมันไม่ใช่พ่วงแบบว่าพ่วงต่อเอานะไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เป็นพ่วงโรเบตนะครับ เป็นพ่วงแบบ พ่วงหัวลากอ่ะใช้หัวลากเอาอ่ะนะครับผม อันนี้เขาให้วิ่งทางนี้นะเขาไม่ให้เข้าไปฝั่งนู้นนะครับ อันนี้วิ่งได้เลนเดียวนะตรงนี้วิ่งได้เลนเดียวนะครับ โอ้โห เวลาเลี้ยวก็ต้องตีวงนะครับ ไม่ตีไม่ได้นะ ต้องตีวงนะครับ อุ้ยชนว่ะพระเจ้าเอ้ย โอเคไม่ชนแล้ว เฮ้ยเบียดเบียดเบียดจัดโอ้ยบอกแล้วต้องตีวงคุณผู้ชม ต้องตีวงนะครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับคุณปู่ครับคุณปู่ คุณปู่ซูมยังมั้ยเนี่ยพี่ซูมยังเนี่ยพี่ น่าจะซูมแล้วมั้งเอายังดีกว่า ไปครับป้า โอเค เอามันชนอะไรบ่อยอย่างวะ เรื่องอะไรวะทำไมประตูมันเปิดอย่างนั้นวะน่ะ แล้วเวลาเอาวัวลงเอาลงยังไงวะเนี่ยผมงงนานแล้วเนี่ยคุณผู้ชม มันเอาวัวลงยังไงวะเนี่ยผมงงไปหมดแล้ว นะผมเอาวัวลงยังไงอ่ะ อันนี้คือที่อะไรอ่ะ แล้วนี่คือที่เก็บอะไรอ่ะ เฮ้ยอุ้ยเราไปวิ่งตามทางวะเนี่ย นี่แหละนี่แหละเอ้ยลางไม่ดีแล้วเว้ย เดี๋ยวดูก่อนลางไม่ดีแล้วเนี่ยดูจากทรงแล้วเนี่ยออกซ้ายหรือออกขวาก็ได้นะ ออกขวาแล้วกันนะ ลางไม่ดีว่ะคุณผู้ชมรู้สึกว่าลางไม่ดีว่ะ เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ยอุ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอ้แล้วทางแคบซะด้วย โอ้ย มาได้เบือนมาโอ้ย มาให้ได้มาให้ได้โอเค มาไม่รู้ว่ามาให้ได้ก่อนอะ โอเค โอเค โอเคมา เย้ตอนนี้ยังไม่มีวัวนะครับเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะไปทางไหนวะ อ๋อมาทางนี้ดิไปขึ้นเขาดิขึ้นเขา โอ้โห อืดเอ้ยกว่ารถมันจะไปได้นะคุณผู้ชม กว่ารถมันจะไปได้เนี่ยอืดอืดโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วอืดโอ้โห โอ้โหอืดเอ้ย เอ้ยสุดจัดสุดจัดประหลัดบอกประหลัดบอกว่าสุดจัดเอ้ย โอ้โหไม่ขึ้นไหวชิวเลยอ่ะนู่นนู่น แล้วเราจะเข้าไปยังไงวะเนี่ย มาแล้วครับฟาร์มวัวมาแล้วครับมารับวัวแล้วครับ มารับวัวที่ฟาร์มแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับนี่มาต้องกระโดดเดเลยครับนี่ มาแล้วครับมาแล้วตีวงนิดพัวตีวงนิดหน่อยครับผมตีวงนิดหน่อย ตีวงนิดหน่อยแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว อุ้ยโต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  มาแล้วครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วแมวแล้วครับเฮ้ยมันติดอะไรวะน่ะติดต้นไม้เหรอ พระเจ้าเอ้ยแล้วที่ไปรับฟาร์มวัวเนี่ยมันแคบซะเหลือเกินเนาะ ติดกิ่งไม้ว่ะอึบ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  อึบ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 ขยับขยับ ขยับเข้ามาหาได้ไหม ขยับมาใกล้กัน โอ้โหมันติดกิ่งไม้ว่ะตัดออกดีไหมเนี่ย ผมว่าพี่ตัดออกดีกว่าพี่เนี่ยไอ้กิ่งเนี้ย ตัดออกเถอะโอ้โหมัน ติดรถ โอเคโอเคมาเลยครับมาเลย จวดครับจวดนี่ครับมาแล้วครับมาแล้วติดไหมคุณผู้ชมผมว่าติดว่ะไอ้ที่เพราะว่าไอ้โรเบตเนี่ยมันต้องตีวงนะเวลาเลี้ยว ต้องตีวงนะครับถ้าไม่ตีวงมันก็จะติด ติดปะไม่ติดว่ะโอ้โหไม่ติดอยู่ดีอะ โอ้ไม่ work ว่ะสามพ่วงไม่ work ว่ะสองพ่วงกำลังดีนะครับสามพ่วงไม่ work ครับ มันทางแคบมันแคบเกินไปไง อุ้ยอุ้ย มันแคบเกินไปไม่ work ไม่ค่อย work นะครับผม เฮ้ยอะไรวะเนี่ย นี่มันก็มาติด มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วโอเค ผมอยากถอยเข้ามากเลยอ่ะ โอ้โหมันถอยยังไงวะเนี่ย พี่จะถอยยังไงวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย มันลำบากจังวะคุณผู้ชม ลำบากยิบหายไปวอดเลยเนี่ย ลำบากแบบลำบากเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเดี๋ยวไปอยู่ฟาร์มใหม่กันไอ้หนูโอ้ย อี มาถึงพอดี ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเดี๋ยวไปอยู่ฟาร์มใหม่กันไอ้หนู <laughs> รับรอง เดี๋ยวเป็นเนื้อเดี๋ยวเป็นเนื้อแร่แน่นอน นะครับผมนี่มารับวัวนะผม โอ้โหแม่งสามพ่วงเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวจะเชื่อนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว เอาฝั่งด้านเช้าเราถูกแล้ว ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณ11 โมง กำลังดีนะครับผม11 โมงกำลังดี นี่เลย11 โมงกำลังดีนะป่ะเดี๋ยวเรา ผมจะเอา วัวขึ้นรถแล้วกันนะครับคุณผู้ชม จะวัวขึ้นรถมันต้องกดอะไรก่อนไหมนะเดี๋ยวดูดิ รู้สึกว่ากดตัว X อ่ะ ปุ๊บ ตัว N คืออะไรวะ อ๋อตัว N ก็คือเอาหน้าลง กดตัว X กดตัว X มันเปิดเรียบร้อยเลยเหรอ แล้วท้ายมันเปิดปะไหน เอาท้ายไม่เห็นเปิดเลยอ๋อมันเปิดตรงนี้เอาแล้วเราจะวัวขึ้นไปยังไงวะเนี่ย นี่คือห้องวัวของวัวนะครับ เอ้ยวัวพวกนี้นะใจเย็นๆมาเดี๋ยวเอาวัวอะไรดีวะ เอาวัวนมแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเอาเป็นวัวนมเล็กก็ได้ มันใส่ได้60ตัวงั้นเหรอเอาไปสัก10ตัวไหมวัวนมเล็กฮะ ไหนอะ ขึ้นยัง เอาไหนวะ เอาหรืออ๋อหรือว่าเราต้องไปซื้อที่ฟาร์มวัวก่อนวะคุณผู้ชม เหมือนวิดีโอที่ตอนที่เราซื้อหมูไง มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย หรือว่ามันอาจจะต้องไปซื้อที่ฟาร์มวัวก่อนวะ นี่ผมงงนะครับ นี่ก็ฟาร์มวัวนะครับ ฟาร์มวัวมันไปซื้อตรงไหนอะมันซื้อยังไงอะ นี่ฟาร์มวัวจริงปะเนี่ย น่าจะใช่นะครับโอ้โหมีพัดลมด้วยเหรอ มันอยู่สบายยังอะวัว <laughs> มันอยู่สบายเกินไหนวะ แล้วอันนี้เปิดได้ปะเนี่ยเปิดไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม แล้วเราต้องไปซื้อตรงไหนวะเนี่ย คือ มันเอ๊ะเอาไม่ใช่ เอ้ยฟาร์มปลอมเหรอฟาร์มวัวปลอมเหรอไม่เห็นมีจุดซื้อเลยเนี่ย เอ้ยไม่มีจุดซื้อจริงว่ะ เอาแล้ว แล้วผมจะขายเอาแล้วผมจะซื้อวัวมายังไงอะ เอาแล้วไหนฟาร์มวัววะนี่หมูฟาร์มหมูก็มี ฟาร์มแกะเอ้ยฟาร์มวัวไม่มี มันมีอยู่แต่ว่า ทำไมมันถึงไม่มีจุดซื้ออะ จุดซื้อวัวเอา แล้วผมจะเอาวัวไปส่งไหนทีนี้ โอ้พระเจ้าเอ้ยนี่ฟาร์มวัวนะเนี่ย อันนี้คือที่รีดนมที่กินอาหารไงเนี่ยตรงเนี้ย โอ้โหพระเจ้าเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ แป๊บนึงนะมันทำไมไม่ได้วะคุณผู้ชม ไม่ได้นะเนี่ยโอ้ชิบหายแล้วว่ะ ไม่ได้ว่ะ เอาแล้วผมลองเอาอันนี้ดูนี่เอาสัก10ตัว ไม่ได้ว่ะ เนี่ยมันบอกว่าอะไรเนี่ย ไม่ได้นะครับผมพื้นที่ไม่เพียงพอพื้นที่ไม่เพียงพอได้ยังไงก็ฟาร์มวัวผมเต็มไปหมดแล้วเนี่ยโอ้โหพระเจ้าเอ้ย เอาแล้วตรงนี้ฟาร์มหมูมันมีที่ขายมีที่ซื้อ ฟาร์มเอ๊ะ เดี๋ยวไหนฟาร์มวัวผมอยู่ไหนวะอ้าว โอ้อะไรวะเนี่ย อันนี้คือฟาร์มวัวนะครับอันนี้คือฟาร์มวัวคุณผู้ชม อันนี้คือฟาร์มวัวแต่ว่า อ๋อเดี๋ยวในที่นี้คือฟาร์มวัวมันมีให้แล้วนะครับแต่ว่ามัน ไม่มีจุด มันไม่มีจุดโหลดวัวไง นี่ฟาร์มวัวจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม นี่แหละฟาร์มวัวเนี่ยแต่ว่ามันไม่มีจุดโหลดวัวไง โอเคคุณผู้ชมก็ถือว่ามา พามาดูรถส่งวัวแล้วกันนะผม แต่ว่ามันไม่มีพื้นที่ ให้ซื้อวัวไง ปกติมันจะมีกรอบสีเขียวๆให้ซื้อวัวไง แต่นี่มันไม่มีไง โอ้ผมก็ไม่รู้จะทำไงวะ ผมพยายามหาแล้วนะ แต่มันสวยจริงอะแต่ว่าทำไมมันไม่ซื้อวัววะผมงงมากเลย ไม่รู้ว่าวัวมันจะอยู่ตรงนี้มะ มันไม่มีเลยนะครับ เนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์ถ้าเป็นฟาร์มแกะมันจะเป็นสัญลักษณ์แบบเนี้ยเนี่ยเป็นรูปแบบเนี้ย แต่นี่คือมันไม่มีเลยนะครับ โอเคแสดงว่าฟาร์มวัวร้างนะครับผม เจอกันนะครับผมสวัสดีครับไปกินข้าวก่อนนะครับผมแสดงว่าไม่มีนะครับผมไปครับผม